สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไปทำภาวะใดคือเราครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศครับ มาการมางานมื้อนี้มาทั้ง บ้านโนนธาตุครับตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับมื้อนี้ทำภาวะใดคือเก่า อ่า ฮอดหน้าการหน้างานครับพี่น้องเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่พากันหาข้าวหาน้ำสู่กันกิน เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ นี่ รถแห่เรามาถึงหน้าการหน้างานแล้วครับลั่นเครื่อง ลั่นเครื่องไว้ล้อแล้วครับ ทีมงานดนตรีก็ ทำการจัดเซตจัดเช้า ครับไป
เดี๋ยวมึงเอาเบียร์น้ำมาให้ได้อีนู่นร่างหนึ่งเอาน้ำปุ๊บปุ๊บกันเฮว่าท่านไม่ม่วงกับใบสองก็ได้
ได้ครับ
ท่านบอกใบสองกันหาโมงแรก
ประมาณจากบ่ายโมงครึ่ง
ฮะ
มาจากบ่ายโมงครึ่งเนาะ
เอาลาก็ไม่ม่วงก็ใบสองก็ได้เพราะว่าเขาต้องกินข้าวกินน้ำไหมไอ้เจ้าวายเองเสร็จเจ้ากระตึ้มตึ้มไปเลยไง
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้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 ละทีมงานนะ
เออเพราะว่าเอาเบียร์เราให้ทีมงานไปแล้วมึงทั้งน้ำทั้งยังกินทั้งรถไปเลย
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออกินกินร่างกันได้อีก
ครับครับ แต่เขากำลังเช็คเช้าเช็คอย่างอยู่
เอออะไรก็ตึ้มๆเขาจะพูดจังหวะนะพ่อจะพ่อว่าศาสตร์ว่าพ่อในสู้พอพันบาทถามว่ามาหอดไปไง ก็เลย
ว่า
ครับ
มีเสียแถมเจ้าภาพบ่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
อีกได้เยอะแล้วอย่างเพียงไม่เอาอยู่เนี่ย
ได้ได้เอามาน้ำบ่ ได้เอามาน้ำบ่ท่านี้ เดี๋ยวคันมีเดี๋ยวส่งมาให้จากสองสามตัวครับ
ครับผม
ครับ บรรยากาศบ้านงานบรรยากาศบ้านเจ้าภาพครับ ขอบคุณคุณแม่บุภาพันธ์เขียวเนาะครับบ้านฝั่งแดง บ้านโนนธาตุตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ทำการ ลั่นเคียงเรียบร้อย นี่ครับเสร็จซาวเรียบร้อยครับ รอจวดครับ บรรยากาศใหม่บึ้งครับพี่น้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนเราน้ำส้มยังขนขึ้นรถเลยนะเว้ยไง
ครับครับ
เราน้ำส้มคนให้ทีมงานไปแล้ว
ได้ครับได้
ไว้กินยาเดี๋ยวติดลมไงเลยขนขึ้นให้ขึ้นรถให้รถไปเลยมันจะสิง่ายไง
<laughs> ได้ครับได้
กินมันหมดกันไปเลย ไอ้เบียร์ลังนึงน้ำส้มน้ำส้มน้ำเปล่าขึ้นไปข้างในแล้ว
ครับขอบคุณครับ ชมบรรยากาศ บนรถกันครับ พอพากันลงมากินข้าว มากินข้าวเดี๋ยว ฮอนบ่ไหมมึงไง ลองดูไหมฮอนบ่
เช็คเช็คเช็ค two two
เปิดพร้อมเปิดพร้อมกันสองตัวบ่รู้มันฮอนบ่
one two สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยินครับผม เช็ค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 
อันนี้คอยกว่าหน่อยนึงจ้ะ
two two เช็คเช็คเช็ค one two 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 ทดสอบทดสอบ
เดี๋ยว กันให้ดอก
เอากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกันครับผม
เออคือคือปะเนี่ย คือ ไอ้เจ้า แค่นี้ก่อนเลย กับกับกับครับ มาลงมากินข้าว ก็กินที่ข้าวกินปิ้งไก่ยิ้มแล้ว เนี่ย
ซ้อมเพลงด้วยซ้อมเพลงด้วย สาวสองเลยว่ะสาวสองอ่ะ บ่ว่าบ่ได้ โอ้
อ้าวนี่บรรยากาศบนรถครับ นี่ของเรา ทีมงานอาจารย์นักดนตรี สุดรอสุดรอ เบื้องด้านในก่อน เบื้องความเรียบร้อยด้านในก่อน เออ ด้านในครับ ชี้ขึ้นสักหน่อย แอร์เย็นชุ่มฉ่ำครับ เรียบร้อยด้านใน รอลั่นครับรอลั่นสักครู่ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านงานหน่อยบึ้ง นี่ทีมงานกำลังกินข้าว ไปกินข้าวน้ำกันด้านล่าง คนนั้นบ่กินเด้อ คนนึงบ่กินเด้อ เฮ้ยปัญหาอะไรแท้ มาบ่ กินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง ต้มครับต้มลาบครับลาบ พี่น้องมาให้กำลังใจครับ เพิ่นยันเพิ่นยันบ่มาเนาะ เพิ่นยันรถแห่บ่มา
ไปหาขันคู่
อันมันหอบอีหยังสันมา
เอาหมอเนี่ยกินหมอเดียว เดียวก็มีคนเลยจะกินเยอะแยะ เพราะว่าเตรียมก็สแตนบายไว้แล้วว่าจะต้อนรับ
เอามาสั่นเลย
ที่แรกก็ได้เนาะ ย่างให้กินว่าหมด หลายหมด คือสารานั่นกินเรื่องหอ
เราข้าหน่อยนี่แหละ
นี่เขาหน่อยถามมา
ข้าหน่อยก็ขับมาส่วนขนาดมันบอกให้มา
ฟังคนบอกกันครับสำเนียงคือจังบ้านเขาบ่
นี่ก็อยากลองมาดีแล้ว
เพิ่นดีใจ
เราแล้วก็ติขอให้ขึ้นถึง
เห็นรถแห่มายังได้สู้กันอยู่
มันมา เราคนเป็นคู่อยู่นี่คนกินเรา
เออ
มันยังไงเขาบอก ไม่อยากอายลูกหลานกินรถ กินแล้วไม่อายใจไหม
เฮ้ยไม่กินเด้อ
ยายเด้อบ่อายบ่แสบคือก่อนเด้อ
เออ มาจะมาเสื้อฟ้าเสียไหม
ต่าง
เอากินบางอย่างไรครับ
คนก็มีเท่านี้เนื้อที่บ้าน
กับแม่เขาอยู่ทั้งรถครับ เดี๋ยวบางนั้นมันเสียบเสียบเสียบสายอยู่
แกงเกียงโยมัน
ครับยังยังอยู่ครับ
ไม่เปิดมันมากินเขา
โอ้ยน้ำก็มาตอนรับแขกในเปียงเขาไปว่าไร
โอ้น้ำอยู่หลังรถน้ำไม่ใช่เกิดน้ำ ย่างไปนี่รถการน้ำอยู่ฟรี น้ำน้ำนี่ตัวเนี้ยน้ำพี่หลีอยู่หลังบ้าน
บ่คันนี้อ้วนเห็นมันบ่เป็นจังซี่
น้ำพวกน้ำมาลงมาลงมาแล้วกันไม่กินแล้ว เขาหิวเขาเนี่ยเรื่องนี้ รถแห่ย่อขึ้นรถแล้ว เออ
เข้าใจไหม
เอาแต่น้ำแค่น้ำของเรา ที่กันไปยังก็พูด
โอ้ยเดี๋ยวบอกหาให้ก่อนเลยนะ
หาใครวะ
ว่าไอ้ผู้นี้แต่มันแล้วเลย
ก่อนน้ำกันครับพี่น้องคลิปนะ ให้บรรยากาศตรงนี้ คลิปนี้เวยทำพาบอกได้คือเราครับ สวัสดีครับ